สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ลงคลิปหน่อยแน่ค่ะ เพราะว่ายาก ยากทั้งงานลาดหน้าหลวงแลนจนหัวปินนะคะ แลนจนหัวปินมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดหยัง ไปไอ้ธุระปั๊บปังแล้วก็เฮ็ดงานเจ้าของนำเนาะจ้ะเนาะเออก็เลยลงคลิปหน่อยพี่น้องจังไดก็อย่าลืมกันเด้อจ้ะเด้อมาเว้าเรื่องหยังวะตี กับมื้อคืนเนาะพี่น้องที่บอกที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปไอ้นั่งอยู่ชายหาดน่ะเนาะพี่น้องเนาะอยู่พัทยาก็เจนนี่ลงแล้วนะคะ หลายคนอันซุ่มนั่นละซุ่ม เอฟ ซี หมอลำสาวหมอลำเฒ่าหมอลำเบอร์หนึ่ง top หนึ่งของไทยแลนด์ผู้ลางคนก็หัวเตอหัวเตินจังสันจังสี่สมน้ำหน้าเขาจังสันจังสี่แต่แต่ล็อตที่ว่าพวกชอปเปอร์พวกอันนั้นอันลงแม่นบ่พี่น้อง อันฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดน่ะ อืม หัวเราะสมน้ำหน้าเขาจังสันจังสี่ โอ้ยเจแมนสุปึกสุบ่ได้หนังสือคำว่าเขาไปเฮ็ดวงเองล่ะฮักเปอร์เซ็นต์เขาไอ้องค์กรคือเก่ามันเป็นจังไดวะติฉันสิเว้าอธิบายให้เธอฟังง่ายๆเด้อเธอเห็นนักร้องที่เธอมักบ่สมัยแต่กี้กำลังเบิดสัญญาตัว อันนักร้องสาวเบอร์หนึ่งเธอเมื่อก่อนก็สังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์บ่แม่นบ่ก็คือกัน ผู้ใหญ่บ้านต่อไปเราสิต้องเรามีสาขาออกหลายอะเด้ ออกไปเท่าไหร่สี่คนก็มีสาขาย่อยสี่แม่นบ่มีวงไอ้นี่ของเจ้าของเองก็มีใหญ่กับหน่อยแม่นบ่วงเต็มวงใหญ่แล้วก็วงเล็กก็เป็นหกสาขาเท่ากับหกแล้วนะหกสาขา เฉพาะเรื่องการแสดงดนตรีเข้ามาอย่างเดียวนะคะ อืมหนึ่งพนักงานไอ้คนที่ออกไปตั้งวงตั้งแบรนด์เอง ก็สามารถตั้งราคาได้เองแต่การกินเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่น่ะ เขาเจ้าก็มีคุยมีสัญญากันเนาะสัญญาจักปีจักปีก็ว่าไป ถึงบอกว่าเว้าให้ซุ่มอันบ่บ่รู้เรื่องอันเห็นภาพง่ายกะ บริษัทท็อปไลน์นั่นเด้เออ ถ้าเขาสิไปเว้าถึงบริษัทอื่นแกมหมอกแกมมงแกมมี่ก็คือสิบ่รู้เนาะลางเทื่อก็ได้เว้าไปไกลอืมก็เว้าบริษัทอันอดีตอัน อดีตบริษัทของไอ้หมอลำที่เธอมักหั้นเด้แต่ก่อนก็เสียงอีสานแหน่ผู้ใดแหน่อยู่ใต้บักหลายหนึ่งตัว อืม เห็นไหมเพิ่นก็มีเอื้อสัมพันธ์ เพิ่นก็มีสัมเพิ่นก็มี connection ที่ดีต่อกัน เพราะว่าดอกรักดวงมาลาก็ยังอยู่ใต้สังกัดท็อปไลน์อยู่นะ แต่มาขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม เขาก็มีตกลงอะไรกัน เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้าน อนาคตผู้ใหญ่บ้าน อนาคตโตเกียวมิวสิกก็คือสิต้องยิ่งใหญ่ถ้าเทียบได้กับท็อปไลน์สมัยแต่ก่อนนี่ละพี่น้องคู่มือนี่เพิ่นก็ยิ่งใหญ่คือเก่าหั่นล่ะท็อปไลน์นั่นแต่ว่า จากคนรุ่นใหม่บริษัทค่ายเพลงรุ่นใหม่ที่จะมีสาขาแตกออกไปเนี่ยแม่นบ่แต่ว่าการบริหารวงการอีหยังไอ้ในแต่ละแบรนด์ของไผนั่นก็คือศิลปินโตศิลปินเขาไปจัดการบริหารรูปลักษณ์ของเขาเองว่า เออ เขาจะมีการโชว์การแสดงแนวแสดงเป็นยังไง เออ ค่าตัวเขาตกลงกันมาว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงแม่นบ่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าก็สิมีเรทราคาอีหยังของเขาเจ้า แต่ใดๆเขาก็ขึ้นกับต้นสังกัด ต้นสังกัดก็คือโตเกียวมิวสิกมิวสิกที่เขาลงไปน่ะ เขาลงไปเติบโตนะคะ เขาลงไปเติบโตแล้วพอเขาเติบโตแล้วเฮ็ดจั่งใด บริษัทต้นสังกัดเขาก็เติบโตไปด้วยนะคะ นอกจากสิรับค่าจ้างถ้าสมมติว่ามีวงเดียวแม่นบ่ วงเดียวมื้อนึงรับได้สองงานสามงาน สมมติว่าอันอันนี้เอาตัวเลขสมมติเนาะพี่น้องเนาะอันมันสิได้ฟังง่ายสมมติว่าค่าจ้างหนึ่งร้อยบาทแม่นบ่สมมติว่าค่าจ้างหนึ่งร้อยบาทนะคะ วิ่งวันหนึ่งก็จะได้แค่สองร้อยใช่ไหมคะแล้วที่นี่ มีสองวงใหญ่โอเควงใหญ่ขึ้นมา วงใหญ่ราคาสองร้อยเออนู่นนั่นนี่เพิ่นก็จะวิ่งงานเพิ่นขึ้นได้มาอีกใช่ไหมคะ แล้ว ลูกเล็กเด็กแดงเพิ่นนี่เด้ ซุ่มแตกออกไปสี่สี่สังกัดนี่เด้สี่บริไอ้สี่บริษัทนี่เด้หนึ่งสองสามสี่เออ ไอ้สี่บริษัทนี่แม่นบ่เพิ่นแตก ลูกเล็กเด็กแดงเพิ่นอาจสิเก็บให้เพิ่นอีก โอเค ให้ค่ายยี่สิบบาท เพิ่นก็ได้มาเพิ่มอีกแปดสิบบาทพุ่นเด้ คิดง่ายๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น อันพวกที่บ่เข้าใจอีหยังอันซุ่มอันลับหูลับตาน่ะนะ ถ้าสมน้ำหน้าเขานั่น หนูหนูคิดผิด หนูไม่รู้เรื่อง หนูไม่ได้หนังสือ เออ แต่ เอฟ ซี ข่อยส่วนมากน่ารักเพิ่นเข้าใจเบิดมาฟังข่อยว่า โอ้ยเลยาเว้าอันม่วนข่อยก็เว้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะข่อยเว้าอีหลีบ่ได้ใส่เสริมเติมแต่งเนาะก็เว้าถึงหลักการความเป็นจริงเนาะจ้ะเนาะอืมบ่ได้ว่าสักแต่สิหาด่าละปล่อยคนไปซื่อๆเด้อเออบ่มีเหตุผลข่อยก็บ่เว้าเด้อแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็มาอธิบายให้ผู้เพิ่นฟังผู้เพิ่นอันนั่นล่ะ ผู้เพิ่นยังไม่บรรลุโอ๊ยเดี๋ยวก็เกาก่อนคัน <laughs> ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อืมก็มาอธิบายให้ฟังพูดง่ายให้ฟังง่าย เออ ก็เขาก็ทำมากันมาหลากหลายเนาะส่วนมากอะที่เขาเห็นในวงไอ้ วงการบันเทิงกับอัน ถ้าสิเว้าถึง หมอลำอีกค่ายหนึ่งที่เพิ่นมี ว่าภรรยาเพิ่นไปรับศิลปินเดี่ยวอันนั้นเพิ่นก็มีแค่อันเดียวเนาะมันก็บ่เห็นภาพต้องบอกว่า ตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น Top Line Music มีคณะมีคณะหมอลำใต้สังกัดบักหลายนะจ๊ะอืม เพิ่นบ่ต้องไปปวดหัวบริหารวงเองนะจ๊ะแล้วแต่มึงเลยค่ะอืม วง A วง B แต่เธอมาเซ็นสัญญาสังกัดกับฉันจ้าอืมแม่นบ่ นั่นแหละ จินตนาการออกไป ซุ่มหัวขวนเขานั่น สูสาว ตื่นนะจ๊ะ wake up wake up นะ โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำมันก็ได้ไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์ อันหลับหูหลับตาหัวขวนเขาสู้เป็นบ้าอืมบ่ได้หนังสือ ไปแล้วลงแล้วจ้าขึ้นไวมาไวลงกระชับก็เลยาชาแนลนี่แหละจ้า อะไรนะสาระแน สาระแน มีสาระแน่แล้วก็สาระแน่ยืนหนึ่งนะคะ คนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนกับอีฉันนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวให้เสร็จธุระปรับปังก่อนสิพยายามอัพคลิปให้หลายๆด้วยจ้าช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าอันชีวิตส่วนตัวก็แทบสิเอาโตบ่รอดละจ้าแล่นหน้าแล่นหลังตำหน้าตำหลังพี่น้องเอ้ยอดเอาบ้านเฮามันแล้งจ้าบ้านเฮามันแล้งกันแล่นนั่นแล่นนี่แน่กะ คิดว่าอาทิตย์หน้ากะ คิดว่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะค่ะ เนาะค่ะเนาะยังติดสัญญาเรื่องรีวิวกันไปรับรองเอกสารอยู่นะ ยังไม่มีเวลาทำให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เขามาเบิ่งด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย